สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะทรงสวยๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ในวันนี้เราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 2,400 ซีซีเบนซินนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมเลยค่ะทุกท่านมิตซูบิชิไททันนะคะ รถกระบะตอนครึ่งนะคะล้อแม็กสวยๆสีดำดุดันนะคะ ทรงสวยพร้อมซิ่งวิ่งทางไกลได้นะคะ ราคาประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน 129,000 บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันนะคะ โดยรวมก็ยังดูดีค่ะ แต่ก็ต้องมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะคะ ขายตามสภาพรถบ้านราคาหลักแสนต้นๆนะคะ ภายในค่ะเป็นเบาะหนังดำแดงนะคะทุกท่าน สวยหรูดูดีนะคะ ออปชั่นการใช้งานก็ครบครันค่ะ รอนกระบะด้านหลังสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับได้นะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน โทรไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ หากถูกใจขอแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง หากลงข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกท่านสำหรับในวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ